ทำไมถึงต้องเรียนรู้และทำออนไลน์ตอนนี้เหรอคะ เพราะโลกมันเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ โรคระบาดนะคะ เกิดขึ้นทั่วโลกโดยที่ไม่มีใครนะคะ คิดมาก่อนนะคะ และมันยาวนานมากๆ จนหลายคนนะคะสูญเสียธุรกิจ หลายคนตกงาน หลายคนนะคะ ไม่รู้ชะตาชีวิตค่ะ ว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร วันนี้คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนค่ะ เพราะว่าออนไลน์นะคะคือทางรอดเท่านั้นค่ะ เพราะออนไลน์คือทางรอดค่ะ ถึงจะต้องรีบเรียนตอนนี้ ถ้าไม่รีบนั่นหมายความว่าเรากำลังวิ่งตามคนอื่น และเราจะตกเทรนของโลกนั่นเองนะคะ เพราะครูดีนี่นะคะ เรียนรู้รู้จักออนไลน์มา 5 ปี แต่ตัดสินใจทำจริง ๆนะคะ แค่ปีกว่าๆเอง ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ตัวเองตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้และลงมือทำมัน ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้นะคะยังไม่รู้เลยค่ะว่าคนอายุ 50 ปี จะทำอะไร เพราะไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ เพราะไม่สามารถที่จะออกไปทำธุรกิจได้ หรือออกไปผู้คนที่เรารู้จักก็เกิดผลกระทบจากธุรกิจนั่นเอง วันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือเสียงจากสวรรค์เสียงจากพระเจ้าค่ะ ที่บอกกับคุณว่าลูกเอ๋ยจงลุกขึ้นมาเรียนรู้ค่ะ เปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ เพราะมันคือทางรอดที่ข้าที่พ่อมอบให้กับเจ้า ถ้าเจ้าไม่รีบนะคะ เจ้าอาจจะไม่มีโอกาสดีๆ แบบนี้อีกแล้ว เพราะคนนะคะกำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่ออนไลน์ และเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่หลาย ๆ บริษัทหลาย ๆ โรงเรียนนะคะ ให้สิทธิพิเศษ หรือแม้กระทั่งสอนฟรีนะคะ กับคนที่สนใจเข้ามาร่วมธุรกิจออนไลน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นด่วนข่าวดีอย่ารอช้าค่ะ ความสำเร็จนะคะ และโอกาสมันเหมือนไอติมค่ะ ถ้าไม่รีบกินนะคะ มันก็จะละลายนั่นเอง เพราะฉะนั้นข่าวดีคือสามารถเรียนรู้ฟรีๆสามารถ search หาข้อมูล หรือถ้าใครสนใจนะคะ สามารถ inbox นะคะ สอบถามข้อมูลกับครูดีนี่ได้ ยินดีแบ่งปันให้แบบฟรีๆค่ะ ไม่มีกักเลยนะคะ เพราะอยากเห็นคนไทยค่ะ รู้จักคำว่าออนไลน์และคว้าเงินในอากาศนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำตอบสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์นะคะ กดเม้นต์ กดแชร์ หรือมีคำถามอะไรนะคะ เกี่ยวกับออนไลน์นะคะ ก็สามารถสอบถามได้ เพราะคำถามของคุณอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ เพียงแค่1คำถามเท่านั้นเองค่ะ